สมัยนี้เนี่ย เสียงดีอย่างเดียวไม่ได้นะ มันต้องสวย เทิร์นเทเบิลตัวซีรีส์นี้ที่ผมนำเข้าเนี่ย ผมกะเจาะตลาดคนระดับอายุ ยี่สิบ กว่า affordable เหมือนกับสมัยผมอะสมัยที่ผมเด็กๆ ที่ผมเป็นวัยรุ่นนะผมก็จะซื้อของที่แบบว่าเราซื้อได้อะ Product ตัวนี้เนี่ยยี่ห้อมันก็คือ Edwards Audio Atwood นี่คือนามสกุลของดีไซเนอร์ ดีไซเนอร์ก็ชื่อ Kevin Edwards จากดีไซน์ของเขาที่จะเขียนจากเครื่องจากอะไรนะ ผมว่ามันเป็นเครื่องที่ mature แล้วอะ ก็คือ mature ในที่นี้หมายความว่า ถ้าเป็นคนก็เป็นแบบวัยกลางคนแล้วทุกอย่างเขาเขาเขามีประสบการณ์เขามีอะไรทุกอย่าง มันของมาถึงออกมาออกมา ผมว่าของเขา เนียบเลยอะของเขาโอเคเลยแพ็คกง packing ที่ใช้ได้เลย สมัยนี้เนี่ย เสียงดีอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องสวย คือตอนนี้ดีกับสวยแล้วส่วนใหญ่แล้วราคาก็จะก็จะสวยก็จะราคาก็จะปื๊ด เพราะฉะนั้นเนี่ย pricing มันก็ต้องมีเข้ามาเกี่ยว แล้วก็ turntable ตัวซีรีส์นี้ที่ผมนำเข้าเนี่ย ผมกะ เจาะตลาดคนระดับอายุ ยี่สิบ กว่า อาจจะเรียนมหาวิทยาลัยอยู่อาจจะจบมาแล้วนะแล้วก็ affordable เหมือนกับสมัยผมอะสมัยที่ผมเด็กๆ ที่ผมเป็นวัยรุ่นนะผมก็จะซื้อ ของที่แบบว่าเราซื้อได้อะไม่ใช่โอ้โหแบบจับต้องไม่ไหวเลยซื้อรถได้เป็นคันอย่างนั้นเราก็ไม่ไหว เพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเขาอยากจะเข้ามาเพราะงั้นบอกเขาเห็นราคาปุ๊บบอกโอ้ฉันไม่ไหวหรอกฉันไม่มีทางเล่นได้หรอกคือให้ให้เขาบอกเออฉันฉันซื้อได้ว่าราคาอย่างนี้โอเค หน้าตาอย่างนี้ทุกอย่างอย่างนี้โอเคฟังก์ชันอย่างนี้นะเออฉันฉันรับได้แล้วฉันก็ afford ได้ด้วยไม่ใช่รับได้อย่างเดียว บางคน อยากได้แต่ว่าราคามันอยู่บนฟ้ารุ่นที่เพิ่งออกเลยนะจะเป็นรุ่น ที ที สี่ ที ที ห้า ที ที หก สิ่งที่แตกต่างก็คือว่า ที ที สี่ เนี่ยมันจะ สอง ชั้น และ material ตัวนี้เนี่ยมาจากอุตสาหกรรมการบิน aerospace industry คือลักษณะการ damping ของมัน สังเกตถ้าเราดูนะมันมันจะเป็นอะคริลิกอยู่ตรงกลาง แล้วมันมี damping มันมาจากอุตสาหกรรมอุตสาหกรรม aerospace นะแล้วก็ finishing สังเกตไหมว่า finishing มันมันโอเคเลยมันมันดูดีเลยอะนะแล้วก็ platter ถ้าเป็นรุ่นสี่ platter จะบางหน่อย หัวหัวเข็มก็จะหัวเข็มก็จะให้มาด้วย หัวเข็มก็เป็นของเขาเป็นหัวเข็ม มันชื่อ Todd Electronic ก็คือบริษัทแม่ของเขาก็จะใส่มาให้เลย platter ก็จะบางนิดนึงก็จะถ้าเป็นรุ่นรุ่นรุ่น ห้า ก็จะ สาม ชั้น platter ก็จะหนาขึ้นนิดนึง platter ก็จะหนาขึ้นนิดนึง แล้วก็ arm ก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง อย่างอื่นเหมือนกันหมดนะมอเตอร์ก็ตัวเดิม หัวเข็มก็รุ่นเดิม แต่พอเป็นรุ่น หก ที่เป็น standard นะก็จะเป็น สี่ละ ก็คือเบิ้ลของรุ่น สี่ละ รุ่น สี่ มัน สอง ใช่ไหมอันนี้ก็คือสี่อ่า arm ก็จะเป็น arm รุ่นใหญ่ละ arm รุ่นใหญ่ก็คือว่าปรับ วี ที เอ ได้ หัวที่ให้มากับมาจะเป็น Audio Technica แล้วไม่ใช่ Talk ไม่ใช่ Talk Electronic แล้วจะเป็น Audio Technica แล้วก็สาย phono ทุกอย่าง ที่ standard เขาให้มาหมดเลย คุณเนี่ยคุณไม่ต้องซื้ออะไร คุณซื้ออย่างเดียวก็คือ phono stage นะฮะแล้วก็เป็นมอเตอร์พวกนี้เป็นมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี แล้วก็มี option คือเขามีตัวคุม speed คือคุณคุณก็ต่อเลี้ยงมอเตอร์ แล้วก็เวลาคุณปรับ speed คุณก็ปรับจากตัวนี้เลย ปรับจากตัวคุม speed เลย แล้วก็ทุกอย่างก็อยู่ที่นี่หมด แล้วมันเป็นไม่ใช่คุม speed เดียว มันเป็นตัว generate ไฟใหม่ตัวทำไฟใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเรียบ พอว่าไฟมันเรียบ noise มันก็จะต่ำ friction อะไรทุกอย่างต่ำหมด มอเตอร์มันจะเงียบ เอ่อ platter ของรุ่น หก ก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก ใช้ไปสัก สอง ปี สาม ปี คุณอยากจะอัปเกรดแล้วว่าคุณอาจจะมีแผ่น สี่สิบห้า แล้ว แล้วคุณก็ไม่อยากไปยกเข้ายกออก ยก platter ดึงสายสาย belt แล้วก็เอาขึ้นมา คุณก็เอานี่ไปต่อปุ๊บ ต่อแบบชาร์จไอ้มือถือคุณเลยฮะ ก็คือเอาสายมาคุณเสียบตุ๊บจบเลย แล้วก็เอาแล้วก็เสียบเข้าปลั๊กไป ไม่มีอะไร phono ก็มีรุ่นมีมีหลายรุ่นมี เอ็ม เอ็ม ซี เอ็ม ซี สี่ แล้วก็มีรุ่นใหญ่คือ เอ็ม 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 ซี มันมี สาม รุ่น phono มี สาม แต่ว่าที่เราเข้ามาเราเข้ามารุ่นเดียวคือ เรามาดูกับ เอ็ม เอ็ม สี่ ผมคิดว่าผมจะต้องสั่งเพราะว่าผมดูแล้วมันจากหน้าตาจากอะไรจาก appearance จากอะไรแล้วผมว่าผมว่าเขาเขาเขาตั้งใจเขาเขาเขาตั้งใจเลย เขาตั้งใจเจาะตลาด ผมว่าตลาดกลุ่มนี้คือตลาดคนอายุไม่เกิน สามสิบ หรือว่าขึ้นไปแล้วก็คนที่ชอบของสวย ชอบของ in trend คือชอบของที่ที่ in trend ก็คือว่าดูดี แล้วมันไม่ใช่ดูดีอย่างเดียวนะฮะ turntable ยี่ห้อนี้ในเยอรมันได้รางวัลได้รางวัล What Hi-Fi ก็ได้ What Hi-Fi อังกฤษก็ได้ได้รางวัลเพียบเลย ไม่ใช่ว่าหน้าตาดีอย่างเดียว เสียงดีด้วยครับ เสียงดีเลยเสียงได้ไอตัว ที ที สี่ นี่ได้ได้เอ่อ Turntable of the Year เมื่อต้นปีนี้ที่เยอรมัน ที ซี ที เนี่ยนะไม่รวม phono นะครับ ไม่รวม phono ก็คือรวมทุกอย่างรวมสาย phono สาย แต่ว่าไม่รวม phono stage เนี่ยราคาไม่ถึง สามหมื่น บาทอ่าลงมาเยอะเลยมันมันสองหมื่นสองหมื่นกลางๆเองอะราคาตั้งอาจจะประมาณ สามหมื่นนะแต่ราคาจริงๆแล้วสองหมื่นกลางๆเอง แล้วถ้าคุณจะไปซื้อ option เพิ่มคุณจะไปเปลี่ยนสายให้มันใหญ่ขึ้น คุณจะไปเปลี่ยนไอ้สาย phono ให้มันใหญ่ขึ้น คุณจะไปใส่ตัวคุม speed อะไรเงี้ยมันก็มันก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเหมือนเหมือนกับว่าคุณค่อยๆแต่งรถอ่ะอ่าคุณซื้อรถมาคุณก็หลังจากนั้นคุณก็ไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเสร็จคุณก็ไปทำช่วงล่างค่อยๆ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 ไต่ขึ้นมาได้ ไม่รวม option ตัวคุมไฟนะฮะตัวตัวคุม speed แล้วก็ phono phono รุ่นใหญ่คนเขาเรียก Advanced Phono Cable อันเนี้ยที่ผมชอบเขามากว่าตัวถังเขาเนี่ยเขาเป็น Aerospace Material ที่ใช้ในวงการบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ผมชอบ แล้วก็หน้าตามันอะไร ผมว่ามันมันมันใช่ Unipivot แล้วก็ arm เขาเขาทำเองนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้ซื้อซื้อจากนายกงนายกอมาเขาทำเอง เขาจะมี arm รุ่นใหญ่ที่เขาขายแยกใหญ่กว่าใหญ่กว่าหกอีก ผมยังไม่ได้นำเข้านะมันจะมี arm ที่ใหญ่ใหญ่กว่ารุ่นที่ใช้กับรุ่น หก อีกใหญ่ขึ้นไปอีก คงจะเป็นต้นปีนะฮะหรือว่าสิ้นปีนี้ เจาะลึกเข้าไปที่ที่ที่ไอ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  sandwich damping เงี้ยอันนี้มันมาจากอุตสาหกรรมเครื่องบิน สังเกตไหมครับว่ามันบาง แต่ว่าบางแล้วมันจะเบาใช่ไหมในในอุตสาหกรรมเครื่องบินเนี่ยมันต้องเบาเพราะมันจะได้บินโดยประหยัดน้ำมัน เบาแต่ว่ามันต้องแกร่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางเบาแกร่ง แล้วมารวมกัน ถ้าเป็นเสียงเนี่ยเสียงมันก็จะเปิด เสียงมันก็จะมีไม่มี overhang แล้วก็จะมี damping ไอ้พวกที่ damping พวกนั้นน่ะคือคือคือตัวจูนมันให้ให้มันอยู่กับร่องกับรอยคือเขาเรียกว่าจูนความถี่ แล้วก็ตัว Unipivot เนี่ย arm ธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่ที่มีเขาเรียก gimbal Unipivot เนี่ยมันมีข้อดีก็มีข้อเสีย arm arm ไอ้ gimbal ก็มีข้อดีข้อเสียนี่เรื่องข้อดีของมันคือ เวลาคุณเป็น Unipivot เนี่ยมันคล้ายๆ arm linear คือมัน friction มันจะน้อย นี่คือข้อดีเสียงจะเปิด เรา frequency response จะไอ้นั่น แต่ว่าเวลาอยู่เป็น unipivot เนี่ยมันก็เหมือนรถรถสปอร์ตฮะคุณต้องดูแลแล้วนิดนึงดูแลในที่นี้ก็คือว่าสังเกตมันตั้งยังไงอะไรยังไงนิดเดียว คือตอนตอน calibrate เท่านั้นเองตอนแรกนี่แต่พอคุณลงตัวปุ๊บคุณก็จบ มันจะยากกว่า gimbal นิดหนึ่ง gimbal นี่มัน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 จะเป็นมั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 นจะเป็นลูกบอลอยู่ข้างในเออ วี พี ไอ นี่ unipivot มาตลอดเพิ่งมี gimbal รุ่นหลังๆนี่เอง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว gimbal มันตั้งง่ายกว่า unipivot เนี่ยมันจะนิดนึงมันมันต้องมันต้องรู้วิธีว่าทำยังไงถ้ารู้วิธีนะ ของทุกอย่างถ้าคุณรู้วิธีคุณทำเยอะมันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ทำใน Great Britain ทำใน Surrey นะทำใน Surrey ผมยังไม่เคยว่าเขาอยู่เมืองไหนแต่ว่าผมว่าเขาอยู่ใกล้ลอนดอนถ้าตามที่ผมคิดนะ แต่ผมยังไม่รู้ผมยังไม่ได้ไป search ดูว่าเมืองมันอยู่ตรงไหน เพราะว่ายังไงก็คิดว่าถ้าเกิดประเทศเปิดอังกฤษเปิดอะไรเมื่อไหร่ผมคงจะแวะแวะไปที่โรงงาน แวะแวะไปเดินไปเดินดูเขาหน่อยไปทำดูคือว่าเขาทำกันยังไงอะไรยังไง ผมชอบชอบไปดูโรงงาน คือเราจะเป็น partner กับเขาแล้วเราต้องรู้เขาเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไง เพราะว่าผมผมไม่ค่อย pick up product ใหม่ แต่ว่าเวลาผม pick up product ใหม่เนี่ยผมคิดเรื่อง service ทุกอย่างนี่ service ท่อง service ได้หมดนะอะไรต้องครบ เพราะเราเป็นนักเล่นมาก่อนเราเข้าใจอ่ะคุณซื้อของไปไม่ใช่สามสองพันสามพันนะคุณซื้อของไปตั้งหลายหมื่นบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อไปมันก็มันก็กลายเป็นการลงทุน คุณก็จะจะเล่นหลาย ๆ สิบปี แล้ว turntable พวกนี้ส่วนใหญ่ มอเตอร์นี่การันเอ่อการันตีเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะ สอง ปีนะฮะที่อังกฤษเนี่ยเขาเขาประกันมอเตอร์คุณ ห้า ปี แต่ว่าปัญหาคือเมืองไทยเนี่ยเรื่องเวลาเรื่องประกันเนี่ยเมืองไทยก็ไม่เข้าใจ เมืองไทยเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเด่นซื้อไป คุณเด่นขายให้คุณดอม คุณดอมขายให้ขายให้จักรในเมืองไทยนี่ประกันยังอยู่ใช่ไหมครับ เมืองนอกไม่ใช่นะฮะเมืองนอกนี่พอคุณเด่นขายไปนั่นก็ถือว่าของยุดประกันหมดแล้วนะเขาจะประกัน ห้า ปีก็ไม่สนใจ เพราะว่ามันเป็น non transferable warranty ไม่ใช่ transferable transferable คุณเปลี่ยนเจ้าของคุณไปได้เรื่อยไปได้เรื่อยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเนี่ยต้อง transferable เพราะฉะนั้นมันต้องลด เพราะว่าเราไม่รู้ถึงตอนที่คุณขนย้ายเนี่ยคุณไปขนยังไง คุณใส่กล่องดีหรือเปล่า คุณ unpack ยังไง คุณเอา platter ออกมาหรือเปล่า ไม่มีใครรู้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันทำให้ platter มีปัญหาทำให้ลูกทำให้ bearing มันสึก เพราะว่าคุณคุณคุณไม่ได้แพ็คตามตามที่เวลาขนส่ง เพราะเราขนส่งนี่ที่มันมีปัญหาคือมันมันสั่น มันสั่นทำให้ของมันถูกัน ก็ยังไงก็ขอ dealer ของเราน่าจะมีประมาณ หกเจ็ด คน เวลาพอออกมาปุ๊บคุณจะรู้แล้วว่าใครเป็น dealer แล้วคุณโทรไปหาเขาแล้วแล้วคุณก็นัดเขาแล้วคุณก็ไปฟังเลย ยังไงก็ขอบคุณ What Hi-Fi ด้วย ที่แวะมาทำทำข่าวเรื่องนี้มาทำวิดีโอทำอะไร